โอกาสกลับมาแก้มือครับแม่มุ่งมั่นจริงๆครับเอ้า ทางด้านหลิวเททิ้งลงไปก่อนครับมาเลยครับ หมัดหนักๆของหลิวครับโอ้แต่ศักดิ์สิทธิ์บวกเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้วครับเอาละครับเสียบในหลิวเด้งตีด้วยขวาศักดิ์สิทธิ์คืนโอ้มาครับถีบซ้ายอีกครั้งครับถีบด้วยขวาเอ้าเสียหลักวางด้วยแข้งเลยครับทางด้านหลิวเร่งเลยครับแต่ว่าเจอศักดิ์สิทธิ์
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Moving on to our fourth fight tonight. Are you guys ready for this? Thailand versus China! ศึกนี้มัน Ladies and gentlemen, introducing first your Chinese warrior tonight, fighting on the blue corner, 23 years of age and representing Max Muay Thai Academy. Put your hands together and welcome Ryu Chun Ryu!
China, make some noise! Introducing a Chinese warrior fighting out of the blue corner. He's running at Max Muay Thai Gym. 23 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for Liu Chunreo. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Mahasarakam province, 20 years of age, running at Sitong Bon Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for จอมเตะเมืองสารคามศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอน
ปรบมือต้อนรับแชมป์หน่อย Entering the arena, your 66 kilogram Saturday Night Show champion ศักดิ์สิทธิ์ สิทธิ์ทองปอ
เอาละครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการครับ และการกลับมาเจอกันคำรบที่2ของคู่นี้ ระหว่างทางด้านศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนครับ นักชกตัวแทนจากประเทศไทยซึ่งมากับเข็มขัดแชมป์ในรุ่นพิกัด66กิโลกรัมเจอกับคู่ปรับเก่าจากจีนครับหลิวชุนลิ่วครับ ทางด้านหลิวชุนลิ่วครับนักชกชาวจีนในวัย23ปีถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ดังจากจีนเลยครับ ส่วนสูง173เซนติเมตร ขวัญใจจริงๆครับเสียงเฮเสียงเชียร์ดังสนั่นทุกครั้งครับที่ชกครับสำหรับหลิวชุนลิ่ว ฝากผลงานเอาไว้ใน3ฟอร์มหลังชนะ2แพ้1ครับ นี่เป็นแชมป์จากรายการ The Global Fight Champion Challenge ด้วยนะครับสำหรับหลิวชุนลิ่วในรุ่นพิกัด 66 กิโลกรัมสังกัดค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ ศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนครับ ชื่อจริงชื่อนายนันทสิทธิ์ปฏิโยเกครับจอมเตะเมืองสารคาม จากตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามในวัย 20 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับมาโลนฮาลานจากสวิตเซอร์แลนด์เอาไว้ครับในรายการแม็กมวยไทยเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สังกัดค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกนะครับในรุ่นพิกัด 66 กิโลกรัม คู่นี้ต้องย้อนกลับไปเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ แต่ตอนนี้ ฟังเสียงครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ โอ้โหเสียงเชียร์ของชาวจีนครับ ซึ่งวันนี้แฟนมวยมากันเต็มความจุของสนามครับหลายพันชีวิตครับที่เวทีแม็กมวยไทย ครั้งที่แล้วนั้นเป็นหลิวชุนลิ่วที่ต้องบอกว่าพลิก แซงครับ เฉือนเอาชนะเจ้าของแชมป์จากรายการแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกอย่างเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไปอย่างน่าต้องบอกว่าเจ็บแสบเลยครับในช่วงปลายยกสุดท้ายวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับเดี๋ยวดูว่าศักดิ์สิทธิ์เก็บงำความแค้นไว้เกือบปีเนี่ยจะแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่าครับ
มาชมกันเลยครับยกที่หนึ่งศักดิ์สิทธิ์จะแค้นหนักหรือว่าจะสางแค้นได้ครับ พยายามเดินเปิดเกมเข้าไปหาหลิววันนี้มาแบบรัดกุมครับไม่เดินบุ่มบาม
ครับถีบด้วยซ้ายครับหลิวชุนลิ่ว ศักดิ์สิทธิ์เป็นประเภทของโอ้โห มาเตะขวาสูงก่อนเลยครับ แม่จะบั่นคอนักชกแดนมังกรครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
นี่แหละครับบันเหียนทศกัณฐ์ครับ เรียกว่าเตะด้วยความแค้นครับศักดิ์สิทธิ์อีกทีหนึ่งเติมมาเรื่อย
เอาละครับ เดินหน้ากระชับพื้นที่ก่อนโอ้โห จังหวะหลวมครับเจอเหวี่ยงเลยครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
พยายามจะบวกศอกครับศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวปัดทีเดียวนี่หัวที่หัวตามครับมาเริ่มเกมกันใหม่เตะขวาฝังไปทีหนึ่งครับศักดิ์สิทธิ์ทักไปเรื่อยเตะขวาไปเรื่อย
เอาละครับศักดิ์สิทธิ์เล่นงานไปที่ฐานล่างครับ กำลังหนุ่มกำลังแน่นทั้งคู่ครับในวัยนี้ครับ เอาละครับเล่นงานไปที่ฐานล่างก่อนครับศักดิ์สิทธิ์รู้ครับว่าหลิวเป็นประเภทกำปั้นหนักครับ ถ้าปล่อยให้หลิวโอ้โหนี่แหละครับ back kick แบบนี้ครับอันตรายครับที่นักชกจีนนั้นถนัดครับ
นี่แหละครับ back kick พลิกชีวิตครับหลิวชุนลิ่วลูกนี้นี่ใช้งานได้ผลมาหลายไฟต์ด้วยกันครับคุณหลีจริงครับ
น่าเคยพลิกล็อกเอาชนะน็อกธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตมาด้วยลูกนี้เหมือนกันครับศักดิ์สิทธิ์ทางด้านหลิวชุนลิ่วครับ
นี่ครับไม่ใช่ว่าทำแบบมั่วๆครับฝึกซ้อมที่ค่ายมานี่ฟิตซ้อมวันหนึ่งหลายครั้งด้วยกันครับซ้อมมาแบบนี้แหละครับ
และที่สำคัญเนี่ยเป็นลูกที่นักชกไทยคาดไม่ถึงครับพี่น้อยครับ
ครับผม
เอาละครับ หลิวชุนลิ่วพยายามจะหั่นล่างครับแล้วถีบด้วยซ้าย ศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆโยกเบียดเข้ามา เล่นงานฐานแล้วเอาเลยครับแล้วจับเสียบเลยครับ หลิวพยายามจะรวบเอวเอาไว้แต่ว่ากรรมการณัฐวุฒิสุขะแยกออกครับ
นี่ครับปักหลักและอยู่กลางเวทีครับ ศักดิ์สิทธิ์หวดขาล่างเข้าไปก่อนเตะตามทีหนึ่ง เตะขวาครับล่างบนล่างบนมาไปเรื่อยครับไม่พยายามเข้าไปวงในเตะขวาไปก่อนครับเน้นไปที่วงนอก
แต่ว่าต้องระมัดระวังจังหวะสวนนะครับเตะปุ๊บหลิวแค่ทิ้งขวาปั๊บเลยครับ นะครับซ้ำเข้ามาที่บริเวณต้นขาซ้ายอีกทีครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์หลิวพุ่งเข้าใส่ พยายามจะออกหมัด 1-2 หมัดชุดครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับ
วันนี้ศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกว่าพลิกเกมครับพลิกสไตล์การชกมาเป็นมวยเดินเข้าหานี่นะครับต่อยแม็กมวยไทยมาเรื่อยๆนี่รู้สไตล์เป็นอย่างดีครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแชมป์นะครับ แต่เอาเลยครับหลิวลัดล่างครับแต่ว่าจะทุ่มทิ้งครับ โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับหลิว
นี่นะครับพยายามจะทุ่มในโดนเหลี่ยมขวางของด้านศักดิ์สิทธิ์เข้าไปต้องยอมปล่อยครับมาเริ่มต้นใหม่หลิว
นี่ครับ
พยายามนี่นะครับมีหมัดครับตรงนี้หลิวเอาละครับซ้ายทีขวาที
ถึงแม้ว่าหลิวจะมีหมัดแต่ว่ายังไม่ผ่านระบบป้องกันของศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับหันเข้ามาอีกแล้วครับโอ้ทั้งพับนอกพับในครับศักดิ์สิทธิ์เอาอีกทีครับพับในของหลิวโอ้โหโดนบวกครับเอาละครับมา 1-2 หลิวจับนายตีด้วยขวาส่งท้ายครับหมดยกที่1ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราพาท่านผู้ชมกลับมารับชมคู่รองของรายการครับระหว่างศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอนครับ เจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกกับหลิวชุนลิ่วจากประเทศจีนและถัดจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกนำรายการระหว่าง9เหรียญทองเพชรจินดาครับแชมป์จาก TheChampion มวยไทยตัดเชือกเช่นกันครับ จะเปิดศึกปะทะกับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนซูเปอร์สตาร์ดังจากสปป.ลาว แล้วก็ยังมีคู่มวยประมาณให้ติดตามกันอีกครับไม่ว่าจะเป็นยอดฤทธิ์เพชรแรมโบ้กับโจนาธานเบสจากอังกฤษและปิดท้ายด้วยยอดมณีสจต้อย8ริ้วกับแดเนียลบอโทไลครับจากอิตาลี เอาละครับ คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครั้งที่แล้วนั้นพลาดท่าแพ้แต้มไปอย่างน่าเสียดายครับศักดิ์สิทธิ์วันนี้ได้รับโอกาสกลับมาแก้มือครับแม่มุ่งมั่นจริงๆครับเอ้า ทางด้านหลิวเททิ้งลงไปก่อนครับ มาเลยครับ หมัดหนักๆของหลิวครับโอ้แต่ศักดิ์สิทธิ์บวกเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้วครับเอาละครับเสียบในหลิวเด้งตีด้วยขวาศักดิ์สิทธิ์คืน วงในนั้นวันนี้ครับ หลิวมีมาเหมือนกันครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับวันนี้มีเติมเกมวงในมาสู้ครับทางด้านหลิวโอ้ยแข้งขวาลูกนี้เต็มกกหูเหมือนกันครับแต่ยังกล่อมทางด้านศักดิ์สิทธิ์ไม่ลง
<laughs> ศักดิ์สิทธิ์ใช้จิตวิทยาครับ เตะต่ำไปหน่อยครับหลิวศักดิ์สิทธิ์แกฟ้องเลยครับ ไล่เข้ามาเล่นงานไปที่ฐานล่างซ้ำเข้ามา
นี่นะครับทำเกมขึ้นมาครับศักดิ์สิทธิ์ชกแบบรู้เขารู้เราครับหลิววันนี้มารัดกุมเหมือนกันต่างฝ่ายต่างรู้กันครับ
เอาละครับจังหวะบวกหมัดเมื่อสักครู่นี้ครับของทางด้านหลิวครับเล่นงานเข้าบริเวณใบหน้าของศักดิ์สิทธิ์เลยครับ เอาละครับ ศักดิ์สิทธิ์หัวด้วยแข้งขวาพยายามจะเติมครับเตะขวาต่อยขวาเข้ามายัดเข้ามาอีกที แล้วโหนเทเลยครับแม่จังหวะลอยตัวครับแต่ว่าหลิวแกทุ่มทิ้งครับ
จริงจังกับเกมเหลือเกินครับวันนี้ทางด้านหลิวชุนลิ่วเดินเข้าไปหาครับอีกทีหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มีศอกปักเข้ามา
เอาละครับ เกมเริ่มเข้มข้นมากขึ้นครับ ถ้าเป็นเกมที่กระพริบตาไม่ได้นะครับ หลิวพยายามจะเดินหน้ายิงอีกแล้วครับหมัดขวา ศักดิ์สิทธิ์จะคว้าไม่ยอมเล่นด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณต้นขาซ้ายของหลิวนี่แดงไปหมดแล้วนะครับ
นี่แหละครับรับแข้งของทางด้านศักดิ์สิทธิ์ไปเยอะครับไม่ยกบางแบบนี้นี่ยางแฟบหรือเปล่าครับหลิวชุนลิ่ว
นะครับจับมัดได้แล้วตีได้ทีเดียวครับแล้วไม่ต่อเนื่องครับกรรมการณัฐวุฒิต้องแยกออกมาตั้งเกมกันใหม่อะไรครับฮุกซ้ายของหลิวครับ โดนแข้งขวาสวนเลยครับเอ้าว่าโดนสวนตัวงอเลยครับหลิวแข้งขวาเมื่อสักครู่นี้ครับเอาละครับพยายามจะเทไม่ลงศักดิ์สิทธิ์กดลงมาตีได้ไหมไม่ตีครับแม่ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยโอกาสหลุดลอยไปครับ
นี่แหละครับหลิวนี่ไปเกี่ยวแล้วคืนไม่ได้ครับตอนนี้บริเวณหน้าขาด้านซ้ายลงไปถึงแผ่นหลังนี่แดงเถือกไปหมดแล้วครับทางด้านหลิว
เอาเลยครับศอกกลับของธนาหลิวชุนลิ่วครับ ศักดิ์สิทธิ์น่าชะล่าใจไม่ได้ครับอาวุธหนักรออยู่ครับโถมเข้ามาครับหลิวตีด้วยขวาศักดิ์สิทธิ์ตีคืน เอาละครับ
วันนี้หลิวต้องชมครับวงในสู้กับศักดิ์สิทธิ์ได้สบายๆอยู่ที่วงนอกครับ ศักดิ์สิทธิ์หัวแข้งขวาเข้าไปหลิวเดินเกมที่หนึ่งจับในมัดมาหาจังหวะตียังตีไม่ได้ครับ
เอา เริ่มจะหันหลังให้แล้วครับหลิว ศักดิ์สิทธิ์นวดต่อครับ ขยับเบียดเข้ามา หลิวต้องรีบถอยครับ สปริงข้อเท้าถอยตัวรอจังหวะอยู่นะครับ ครับพุ่งเข้ามาเสียบแล้วจับนายหลิวเด้งตี จะตีครับศักดิ์สิทธิ์สวนด้วยซ้ายหยุดเลยครับ
เริ่มเกมใหม่ครับหลิวเดินเข้าไปหาตัดสินใจเดินเร็วครับจับในปล้ำตีหาจังหวะเด้งต่างฝ่ายต่างเสียบครับหลิวพยายามเดินศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมครับวงในอาชีพถนัดเริ่มทำงานได้
โอ้โหครับถีบซ้ายอีกครั้งครับถีบด้วยขวาเอ้าเสียหลักวางด้วยแข้งเลยครับทางด้านหลิวเร่งเลยครับแต่ว่าเจอศักดิ์สิทธิ์เสียบครับหมดยกที่2ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2คำรบที่2ก็ยังคงมันยังคงสนุกอยู่ครับ ระหว่างธนาศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนครับ เจ้าของแชมป์66 กิโลกรัมของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกกับหลิวชุนลิ่วจากประเทศจีนในคู่รองของรายการแม็กมวยไทยครับดูครับเตะขวาเข้าใส่ดักไว้ก่อนครับแต่หลิวครับทิ้งซ้ายแล้วเติมขวาตรงครับ ดูครับดาบแรกไม่โดนครับแล้วพยายามจะเติมด้วยดาบที่2โอ้โหแต่ดอกนี้ครับขวาดอกนี้นั้นทำเอาตัวงอเป็นกุ้งเลยครับศักดิ์สิทธิ์ หลิวก็ชักมีอาการแผ่วๆไปเหมือนกันแล้วครับ เอาละครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นครับในช่วง3นาทีสุดท้ายครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเป็นหลิวที่เร่งแรงแซงผ่านครับเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับ จะเป็นหนังม้วนเก่าหรือจะเป็นซีรีส์ใหม่ครับตามต่อครับ
นี่นะครับเป็นเกมที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับอีก3นาทีออกมายกนี้ศักดิ์สิทธิ์เดินเร็วพยายามลุกไปที่วงในค่ะจังหวะเด้งเสียบ
เอาละครับ แยกออกมาวางด้วยแข้งขวา หลิวสวนเลยครับ เอาละครับคาไว้ตีคืนศักดิ์สิทธิ์เสียบซ้ายเสียบขวา แล้วโกมาเสียบด้วยขวาเอาละครับหลิวเริ่มจะไม่สู้ในแล้วครับ เป็นพื้นที่ของธนาศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ เอาละครับพยายามจะชักศอกกลับครับ หลิวโดนกำแพงเข่าของศักดิ์สิทธิ์คาเอาไว้คืนไม่ได้ครับ
ยังคืนไม่ได้ยังหาจังหวะโต้คืนไม่ทันครับทางด้านหลิวศักดิ์สิทธิ์จับในโหนบนเด้งตีครับอ้าวเป็นทางหลิวครับชิงตีก่อนเริ่มทำเกมได้ครับวงในของหลิวชุนลิ่ว
ครับวางด้วยแข้งขวาพยายามจะจับนาย <laughs> หันหลังเลยครับหลิวชุนลิ่วโอ้จังหวะโถมมาแกจะเอาให้อยู่ครับ แข้งขวาอีกครั้งของศักดิ์สิทธิ์ครับเตะกินเปล่าเข้าไป
นี่นะครับไปรับแข้งขวาบางครั้งจังหวะนี้คืนไม่ได้ครับเอาแล้วครับยังหักล้มได้ทีหนึ่งเสียงเชียร์มาแล้วครับหลิวชุนลิ่ว
ครับศักดิ์สิทธิ์ดักด้วยแข้งครับ จับนายเสียบด้วยขวาแล้วเทคืนเลยครับ โอ้ เริ่มจะมีอาการป้อแป้ลงไปเหมือนกันครับหลิว ครับศักดิ์สิทธิ์ หลิวล็อกได้แต่ว่าไม่ตีครับทั้งคู่
หลิวเดินต่อครับถีบซ้ายเข้าไปเอาครับศอกกลับเข้าลูกนี้ครับเข้าเป้าแต่ยังไม่แรงพอ
โอ้โห แม่แกผลักเข้ามุมตัวเองครับศักดิ์สิทธิ์แล้วพยายามจะปักศอกทิ้งเข้าไปครับครึ่งทางแล้วนะครับเกี่ยวได้ศักดิ์สิทธิ์กดมา เอาอีกแล้วครับโอ้รัดได้แต่ว่าปล่อยโอกาสทองหลุดลอยไปแบบนี้หลายๆ ครั้งนะครับศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับต้องเล่นเกมทีนี้ครับทางด้านหลิวจับในต่อยล่างต่อยบนแล้วมาหาวงในครับเอาแล้วเสียหลักปั๊บลงไปแม่เอาแล้วครับไปเข้ามวยหลวมๆแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์มีจังหวะหักครับ
ครับ จับนายกดเอาไว้ครับศักดิ์สิทธิ์เสียบด้วยขวาเอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้คีบคอตีจังหวะนี้สวยครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับวงในเริ่มทำเกมได้ครับหลิวต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นแล้วว่าโอ้โหลูกนี้เอาคืนครับรับแข้งขวาแล้วเสียบเข่าคืนครับศักดิ์สิทธิ์อีกทีหนึ่งหลิวตรงนี้จับวงในได้ปล้ำในครับ
เอาละครับพยายามจะเดินหน้าถีบซ้ายหลวมเข้ามาอีกแล้วครับศักดิ์สิทธิ์ลัดตี เอาละครับตีอีกทีครับ โอ้โหตอนนี้เนื้อชัดๆนั้นเป็นศักดิ์สิทธิ์ครับแต่ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเวลายังไม่หมดครับ หลิวพยายามจะคว้าตีด้วยขวาศักดิ์สิทธิ์บิดมาเสียบซ้ายโต้เลยครับ โอ้เถียงเลยครับธนาศักดิ์สิทธิ์
นี่แหละครับยังมีเวลาครับครั้งที่แล้วก็ปลายยกที่3แบบนี้ครับจุดพลิกเกมของทางด้านหลิวชุนเลี่ยวต้องมาชมต่อในยกนี้ครับ
เอาละครับแม่พามาเทเลยครับหน้าผู้บรรยายกลัวบรรยายไม่ชัดหรืออย่างไรครับธนาศักดิ์สิทธิ์เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขยับเข้ามาใหม่ครับแล้ว พากันล้มอีกแล้วครับ โอเวียงทิ้งไปทิ้งมาครับศักดิ์สิทธิ์ปลายยกครับ และครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับเกมการชกคู่รองของรายการครับในรุ่นพิกัด66 กิโลกรัมระหว่างศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอนครับเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกกับหลิวชุนลิ่วครับซุปเปอร์สตาร์ดังจากจีนครับมาทักทายด้วยลูกมอนยันหลักครับ แล้วพยายามจะทิ้งด้วยศอกและ แม่พอหลวมเข้ามาศักดิ์สิทธิ์แกคว้าเลยครับ แล้ววงในนั้นเป็นพื้นที่ที่ถนัดอยู่แล้วครับธนาศักดิ์สิทธิ์นี่ครับตีด้วยขวา แล้วพยายามจะถีบอีกครั้งครับเข้าซอกคอเลยครับ โอ้อันตรายทุกลูกจริงๆครับลูกมหัศจรรย์แบบนี้ครับเอาละครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรจะถูกย้ำแค้นหรือจะล้างแค้นสำเร็จไปลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, before we go to the decision, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Red corner, Saksit Sitthongpon.
Fight Super Bonus.